สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาแล้ว
ดีค่ะ
มาพร้อมกับความคิดหอยคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีกคลิปหนึงครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้พาพี่น้องครับไปเยี่ยมยามถามข่าว
ทางเรือนแม่ใหญ่
ทั้งเงินยายยายปีพญโตง
จ้ะ ยายปีพ่อโต้ง
อ๋ออาการหนักเติบอยู่
ว่ามีการ ว่ามีการย่างว่าซั้น
โอ้ย่าง
ย่าง
ย่าง
บ่แม่นย่างไก่ย่างกาย่างหมูย่างหยังเดะพี่น้อง ย่างคน
ผู้ใดเป็นนี่หยัง
นั่นตั่ว
โอ
ย่าง้ว่าซั้น
ยินข่าวว่าย่างย่างว่าจะพี่น้องเอา
ย่างย่างพาพี่น้องเราไปเบิ่ง
ไปเยี่ยมยามถามข่าววงก่อนว่าผู้ใดเป็นหยังเพิ่นย่างอยู่ไสแต่ว่าอยู่เฮือนยายนะครับพี่น้องเอาพาสั่นไปให้แม่น้ำพ่อพาย่างไป
จ้ะ จ้ะ เดิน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 
ไปนะครับพี่น้องไป พามพามพามระดำถามถามเพิ่นเพิ่นเพิ่นย่างอยู่ไสแม่
ย่าว่าย่างอยู่ข้างเรือนคนน้อยหั้นเดะล่ะ
เอาผู้ใดเป็นนี่หยังบาดนี้ไป
นั่นตั่ว
พี่น้องครับไปเบิ่งซั่นน่ะ
ว่าย่างอยู่หาข้างเรือนคนน้อยว่าซั้น
โอ
ยาย้ล่ะบอกก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอิ้นพ่อใหญ่ต่ายก่อนซั้นดอก
โอ้ไปไปพาพี่น้องครับไปเบิ่งนะครับห่วยผู้ใดเป็นอีหยังเนาะบาดนี้อ่ะพี่น้องเขาเขียนเงินยายแล้วใช่คือบ่เห็นโอ้โอ้
<laughs>
ยินแต่ว่าย่างย่างมันย่างหยังซั่นดอกโอ้ย่างผู้ใดเป็นอีหยัง
ไล่มันลงหนีเด้ออีตัน <laughs>
อืมพาพี่น้องมาถามข่าวโอ้ผู้ใดเดี๋ยวย่างย่างก่อนคันว่าคนบาดเจ็บแล้วผมยังย่านอยู่โอ้เดี๋ยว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 โอ้เมย้อน โอ้บ่ไปได้ย่างย่างว่ามันย่างหยังเฮือนคนหน่อยมันโอ้เมเมย้อนเมย้อนเมย้อนเป็นหยังนี่
รถมารถต่ำนึงวะ
โอ้ตำที่เหิงครับนี่
มันญ้อนรถตำ
ต่ำแตะมือวันเสาร์หมดแล้ว
มือวันเสาร์มื้อนี้วันหยังมื้อ
มื้อนี้วันจันทร์
มื้อนี้วันจันทร์โอ้ไปหาหมอมาแล้วบ่ครับนี่
ไปมาแล้ว
โอ้ย่างใบเป้าใบนาครับพี่น้องโอ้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 อันนี้
มามื้อเช้านี้
โอ้ไปหามาเมื่อเช้านี่ครับพี่น้องโอ้เนาะเนาะแสดงว่าไปนอนโรงพยาบาลฉีดยาอยู่บ่ครับ
นอนโรงพยาบาลฉีดยาอยู่พุ่นเขา
รถรถหยังตำ
รถหยังต่ำนี่
รถเก๋ง
รถเก๋ง
รถเก๋งโอ
โอ้
้
บัดนี้เพิ่น เพิ่น เพิ่นจอดเบิ่งเราบ่นี่
เบิ่งอยู่เพิ่นไปเยี่ยม
โอ้ใครอยู่เพิ่นเบิ่งเบิ่งกันอ้ยู่เบิ่งกันอยู่
โอ ใครอยู่คนทางใดนี่
ว่าคนแต่ละข้ามนี่แหละเนาะ
โอ้
เอา
เจ็บเจ็บเจ็บบ่แม่
เก็บอยู่
โอ้เจ็บอยู่โอ้หมอเพิ่นก็ฉีด
อืมนอนโรงบาลจักคืน
สองคืน
โรงพยาบาลสองคืนโอ
อืม แต่ว่า
้
สองคืนสองหมื่นแล้ว
สองคืนสอง
สมุนไพรดีก็คือย่างนี่ล่ะพี่น้องย่าง
โอ้ ย่างย่างโอ้ไปไปออกโรงพยาบาลมาบ้านเฮาก็ต้องย่างกันนะครับโอ้ได้ยินแต่แม่ยายเผา
ย่างย่างย่าง ย่าง ปกปกไว้
ว่าย่างไม่หยังล่ะบาดนี้
เอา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 ลม
อืมว่ามันย่าง
ปกให้มันหอมบ่เป็นหยังดอกปกให้หอมเนาะ
โอ้ โอ้ย่างแล้วก็ดีขึ้นดอกให้คือคัน
หอมหอมเด้อ ก็ได้ย่างดีๆได้คนดี
อีพ่อแม่ เอ่ออีพ่อแม่เฮาก็ว่าคือกระจายเลือดนะแม่เนาะ
แม่น จ่ายเลือดจ่ายเลือด
หมายถึงว่าคือคือย่างให้ให้ให้เลือดกระจายให้เลือดแล่นเลือดสิบ่ได้แข็ง
เลือดสิบ่ได้เขียนเลือดสิบ่ได้คั่งเนาะ
อืมพอย่างอยู่ดอกแม่มันหนาวอยู่
อืม
อากาศหนาวอยู่พอย่างอยู่
อืม หม้องใดน้ำ
โอ้
มันเย็นแล้วเด่น
หัวนี่ คันมันหัวเฮานี่มันแต่ลงได้ก็ดีเด้เนาะ
หัวหยิบอยู่
หัว
หัวข้า
โอ้โอ้
โอ้
เย็บอยู่
โอ้โอ้ค่าเหยียบบ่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 
หัวยิบยิบยิบ
บ่บ่เฮ็ด
บ่ให้ถือปานใดเนาะ
บ่ให้ถือ
อืม
ยิบ
ไฟ
เออ
ยิบยิบยิบจะเข็มไหม
เย็บเก้าเข็ม
โอ้ยิบเก้าเข็ม
โอ้
ลึกประมาณเพียล่ะประมาณสองขอเลยมันลึก
เข้าเข็ม
โอ้ความเลิก
ความลึก
ปวดหัวบ่ตอนนี้
บ่บ่ปวด
เออใครอยู่ซั่นน่ะใครอยู่ใครอยู่ซั่นน่ะ
อันมันเลือดมันออกเลยบ่
โอ้เลือดมันออกอืมเอายายดูแล้
โอ อัน
อืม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 
อันเลือดมันออกอยู่เออคันเลือดออกเพิ่นว่านี่ดีอืม
คันเลือดออกก็ไข้อยู่อืมอืมอืม
บ่เป็นหยังดอก
น้อง น้องสาวพญโตง
โอ้น้องสาวพ่อโต้งอืม
โอ
น้อง้สาวแต่ลูกคนละแม่
อ
เออกับน้องสาวคือเก่า
แต่น้อง
ื
อืม
คือเก่าเพราะว่า
มลูกพี่ลูกน้องกันนี่ล่ะ
ลูกพี่ลูกน้องกัน
อืม
แม่ของพ่อใหญ่โตง
ลูกพี่ลูกน้อง
อืม
เป็นแม่
ว่า
เออลูกลูกพี่
ของแม่ยายย้อน
ว่า
ลูกน้อง
ว่าว่าก็สิว่าว่าพี่น้องนั่นเถียงหน้าแล้วนั่นน่ะ
โอเป็นใหญ่ เป็นใหญ่ของแม่ยายย้อน
เออแม่น
นั่นเถียงหน้า
อันสาวอัน อยู่รอน้ำ
โอ้
ดูดูนั่นนะ
โอ้โอ้โอ้ผู้โอ้โอ้ผู้นี่ละผู้อยู่ล้อ
เออสาวอยู่รอน้ำมานะ
โอ้โอ้โอ้
เออ
อยู่ล้อข้ามทางดิรถต่ำ
อันจักรยาน
โอ้จักรยาน โอ้ยอีแม่ข่อยเอ้ย
<laughs> เออเอาเอาโอ้ถือว่าฟาดคอเนาะ
ขี่จักรยาน
เออเออฟาดคอฟาดคอไป
แต่ว่าใช้ต้นปีจังซี่แล้วมีแต่สิโชคเด้บัดนี้
อืมได้สิโชคอืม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 
มีแต่สิโชคเด้บัดนี้เพราะว่าใช้ต้นปี
โอ้โอ้ต่อไปก็มีแต่โชคนะครับเอาให้ช่วงให้เศร้าว่ามันผู้ใดเป็นหยังนี่ยินแต่ว่าย่าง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 
ปีใหม่ มีแต่โชคระบาดนี่ เออ
ย่างไก่บ่วะ
เออเตรียมเตรียมเตรียมแต่สิตำน้ำจิ้มอย่างเดียวเด้นี่ <laughs> เอาหม้องใดมัน
โอ้มันแต่มันย่างไม่ยี่ย้อน เอาเว้าน้องหัวมวนกันนะพี่น้องนะครับบ่ให้ซีเรียสกันนะครับโอ้
หม้องใดมันอันนี้ อย่างเงี้ยกัน
ถามข่าวถามข่าวโอ้น้องอีพ่อโต้ง
เออ
โอ้รถต่ำรถต่ำ
น้อง
อืมแต่ใส่หม้องใดที่มันเฮา
อืม
น้องอีพอ
เก็บ
เออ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 
โตง
โอ้หุ่มดีดีหุ่ม
หุ่มยืนมาไหม
หอม หอมใบหนาดห้วยห้วยอยู่
ไป
โอ้นานเสานาด
นั้นเช้าหนาดนั้นเช้าหนาด
พญบุตร
บ่มีแต่ขี่
ใบหนาด
บ่มีแต่ขี่ม้าล่ะเขาเจ้าบ่มาใส่ให้
ไปมื้อเช้านี่ก็
โอ
ได้
้
อืม
ออกจากโรงพยาบาลพอดีหับมาพร้อม
โอ้น่ะ
โอ้
หุ่มหุ่มพอดีหุ่มหุ่มพอดี
โอ้
เดี๋ยวนี้มันลงขึ้นที่จักที่แรกที่แรกมันร้อนโพด
แม่โอ้ยที่แรกมันก็จูใส่ก็มันก็ไฟกำลังห้องนะ
โอ้ เอาทานที่อีก
มันสิมอด
เออเอาทานที่อีกทานทานมันสิหมดแล้วโอ้มันได้เราทานที่อีกอยู่
อืม เออเอาใส่อีกหน่อยนึงเพราะมันนี่เตะใส่รถฮ้อนก็อ้วน
อืม เพราะว่า เพราะว่าเตียง เพราะว่าเตียงมันสูงเติบอยู่นะเตียงเตียงสูงเติบอยู่
คันอันคันเฮาพลิกได้มูบหน้าใส่หมื้นั้นใส่
มันบ่ได้มันหน่อยมัน
อ
มันมันมัน
บ่ค่อยเจ็บ
ืม
ยังมันยัง
ไปทางนั้น
อืมอืม
เก็บบ่
บ่มันบ่เจ็บไปทางหน้ามันเจ็บแต่ช่วงนี้ล่ะ
มูบ มูบใส่ทุกอย่างแล้ว
อันยังล่ะ
โอ้สายรัด พ่อใหญ่เลยเฮ็ดคันไฟให้เฮ็ดไม้กวาดให้
โอ้
หาหาใส่หนู
เออ
อัน
ใส่
พ่อไปยังซั่นนี่แม่
เห็น พ่อไปใส่หนู
พ่อใหญ่ไปใส่หนูอีกแล้ว
อืมไปใส่หนูอีกละ
เห็นแต่อยู่เย็นแม่ยายย้อนเดินเด้อสายลัด
กำลังเริ่มฮ้อนขึ้นเห็นบ่มือข่อยก็รู้จักนี่
อืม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 นะครับพี่น้องเอา
นั่นแหละ แต่ใส่แต่ใส่อดเอาอดเอาอดเอาเดี๋ยวก็สวงก็เซา
เอากระซวงกระเซ้าละโอ้เอา
นี่ล่ะแค่ใส่มันปวด
โดนโดนบ่แม่เฮาย่างนี่
อืมแต่ใส่
เด้อเดี๋ยวนี้
ปกติเฮาย่างกันโดนบ่
รถคันมันปวด
ย่างสองมือไปละ
นอนอยู่นี่นะ อุปาโทบ่แหมกับหมอง โอ้
ยังก็บ่ลุง
ย่างสองมื้ออืมนะครับพี่น้อง
มีแต่เย็นแม่ยายย้อนพุ่นละเถียงหน้าเรา
อิหยังเกาะ อิหยังยายปี
เดี๋ยวสิบอกเอาวัดเอามาให้
เฮาเฮาน้ำใส่บ่ผ้าห่มนี่แหม
ใส่
โอ้คือหมายถึงว่าคือให้ให้อายาถือล่ะคือให้ผ้าห่มคืออายเอาใส่อาย
อืมอาศัยอายหม
โอ้
หมใส่
โอ้โอ้นี่คือวิธีการย่างภูมิปัญญาชาวบ้านเฮา
อันบ่มีแต่ขี่ม้าไทยล่ะเขาเจ้า
โอ้ต้องคันมีขี้ม้าใส่
โอ้ยบ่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 
ว่าจะว่าก็มีขี่ม้าจะว่าดีเด้
โอ้ยบ่บ่ก็ดีข่อยก็บ่ให้มาใส่ดอกขี้เดียดข่อยบ่มา
อย่ามาเว้าดอกขี้เดียด
โอ้
เฝ้าเด้อข่อยบ่เบิ่งเด้อ
ขี่
โอ้
ขี่ม้า
มันก็สิเข้าในโตเฮาอีก
อืม
โอ้
บ่
โอ้
ข่อยบ่มาแล้วข่อยขี้เดียด
บ่ผู้เฒ่าสมัยเก่าจะว่าใส่ขี่ม้านำนะ
แม่น ขี่หมาขี่ไก่ก็เจ้าว่า
เออ
เออ
เป็นยาเบิดแต่ว่าสมัยเฮานี่บ่ใส่เด้อข่อย
เป็นยา บ่ใส่บ่ใส่
ตั้งแต่ข่อยได้ยินข่าวซื่อข่อยก็บ่มาเบิ่งเด้อขี้เดียดขี้หมา
สิว่าบ่ใส่ดอก
เอาดูแลกัน ดูแลกัน
อืม
เออโอ้โอ้ห่มไว้ห่มไว้โอ
เอาห่มไว้ ห่มไว้ห่ม้ไว้
นี่คือการย่างครับพี่น้อง
อืม
อันใช่มีหีบเอิ้นปิ้งครับ
<laughs>
ใช่มีเอิ้นปิ้ง
เออ
เออใครอยู่ดอกหัวได้อยู่บ่เป็นหยังหลายดอกกันว่าซั่น
เอาว่าเป็นหยัง
รถอยู่ไส
ฮอด ฮอดมือหมอแล้ว
เออฮอดฮอดฮอด
ฮอดมือหมอแล้วฮอดมือหมอแล้ว
ฮอดฮอดมือหมอหมอหมอลำเภาแล้ว
แม่นหมอหมออืม
โอ้เอา อืม
มื้อแลงก็สิได้ตำพริกพญวัดว่า
พยาบาลได้เด้
ผัวเราน่ะเว้าคักเรานะผัวเรา
เออ
เอาพริกสดเด้อนะเผา <laughs> แล้วเผาสิแบบพริกสดแล้วกระเทียมใส่หลายๆว่า
โอ้ไป
ย่างสุกแล้วเขาก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไทยถามเนี่ยไปไปไปหยังก่อนนี่ค่อยค่อยรถต่ำนี่
ไปตลาด
ไป
โอ
ตลาดขากลับ
ตลาด ฮะ
้ไปตลาดนัด
ไปตลาด ตลาดนัดขากลับมา
ขากลับข้ามโอ้
มันมืดติ
โอ้ยถ่วงเขาทุ่มหนึ่งหาหกโมงหาทุ่ม
โอ้มืดซุ่มลาวบ้านเฮาเอิ้นมืดซุ่มลาว
เอ
เออ
อช่วงซุ่มเหล้า
โอ้ตลาดนัดฟังทางอัน
พุ่นละมองกันตลาดมัน
โรงเรียนพุ่นน่ะ
อื
แม่นอบตฝากพุ่น
ม
โอ้บ่เห็นรถเขามาซ้ำบ่
ละฝากก็พุ่นละ บ่บ่เห็น
อืมก็ได้จูงจูงขามาเลยแม่นบ่
ที่ที่ขามแล้ว
ขี่เอาแม่นบ่นี่โอ้ผมว่า
เออ
อยู่อยู่นี่มันบ่
มันจูง โอ้
บ้าน
โอ้
มีดอก
บ้านนี้มันนั่น
อันมันบ่เห็น
บ่เห็น
มันจังหยังเนี่ยบังตานี่ไหม
โอ้
ค่าสิเก็บแล้วเพิ่นว่าค่าสิเก็บเนาะ
โอ้โอ้โอ้ค่าสิเก็บค่าสิเก็บอืม
เนี่ยบังตานี่แหละ
มืดซุ่มลาวแต่จักรยานเราก็บ่มีไฟเนาะเราก็บ่เห็นแต่ว่าเอ่อเราน่ะสิเห็นเขาอยู่แต่ว่าเขาบ่เห็นเราเพราะรถเรามันบ่มีไฟ
เขา
อืม
เขาเห็นเฮาอยู่
แต่ว่าแต่ว่าเราบ่เห็นเขาแต่เขาเห็นเราอยู่
เออเขา
โอ้
เขาเบรก
เขาเบรก
โอ้
เขาโอ
มัน
โอ้้
เขาเบรกอยู่
เบรกเขาเบรกอยู่
เขาเบรกแห้ง
เอ
โอ้
แต่ว่าเรานี่บ่เห็นเขา
อ
เราแบบจักรยานแกนร่อนจักรยานบ่มีหยัง
บัดนี้สลบบ่นี่
บ่ สลบ
อ
ปิวเลยแม่เนาะเพราะว่าผู้แก่เห็นว่าปิวจักรยานบ่จักรยานคนก็ลอยขึ้นแม่เนาะ
ืม อืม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 
โอ้ จังถึงกับคนลอยขึ้นพะนะ
นี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่าคนเราขาดสิเจ็บเนาะ
ขนาดบ่ใส่หมวกกันน็อกเด้อ
ไว้ใส่จั่งใดจักรยานนี่
ก็ย้านเนาะแต่ว่าพุ่นน่ะหน้าเราบาดเบิดพุ่นน่ะ
บ่เป็นหยังดอกคาดว่าเป็นหยัง
หน้า
เออขาดสิบ่เป็นหยังว่าซั่นพ่อตาว่า
หน้าเราบาดเบิด
สลอก
อืม
เบิ่งแต่อันบักนั่นจะสิไปเฝ้าแม่แม่
เออ
รถปิกอัพแม่งต่ำฟุ้งขึ้นหลังรถต่ำฮึมึงสิเอ็ดเทสอ่ะ
บ่ อืม
พอฮอดตีหนึ่งตีสองพอเขาไปไปเบิ่งได้แต่มันสอดออกมาสิมาโรงพยาบาลใหญ่ศูนย์อยู่ไหม
อืม อื
มันยังไปไหมโอ้ยหงึดแห้ง
ม
โอ้
อ
เด้อ
ยคนืสิบ่เจ็บเนาะมันขาดสิบ่เจ็บ
มอืมขาดขาดขาดสิบ่เจ็บ
แต่ว่าข้าสิเก็บนี่เปาะเดียวเท่านั้นเด้บ่ยาก
เออ แม่แม่เอาเอาเดี๋ยว
พวกกิจกรรมมาใครได้ซ้ำซ้ำนี่ยังซ้ำบ่นี่
มีจอย
อ
ถ้า
ื
ถ้าสิเก็บเป็นบ่
ม
อืมอืม
มีจอยตายเลย
มือว่านี่ตำ
แม่ย้อนเราอาบน้ำสาง
อืม
เราอยู่น้ำสางอาบน้ำสาง
สาวน้ำสั่ง
สาวน้ำสางแม่นเราได้หนังเหนียวในจังหน่อย
สาวน้ำสั่ง อืม <laughs>
หมู่ว่าแม่แม่ย้อนเราไปแล้ว
เออแม่นแม่นมองมองแม่ย้อนไปวังนึงเนี่ยเอิ่นแต่พอ
ไปซื้อ
ผู้ชายแม่พอผู้เจ้าเฮ็ดงานนำแหม
หมอแม่แล้วซื้อว่างได้ก่อน
เราซื้อไปจังร้านผู้เล่
ผู้เล่
เออเบิ่นปุเล่ผมไปซื้อตามผมมาซื้อพ่อหวังกินอยู่
นั่นน่ะ เราวางสิล่ะ นี่ย้อนเราบ่เป็นอีหยังแล้วเราขังเราอาบน้ำสางสาวอาบน้ำสางเราสิหนังเหนียวในจักหน่อย <laughs> เราถามหา
เขาแก่เขาแก่เพิ่นก็ได้เด้
เขาแก่เพิ่นถามหา
ยุ่ยเจ้
เพิ่นถามหา
เออ
อยู่อีก
อยู่ว่า
เออ
เจ้าผู้ชายคือผู้หญิง
ผู้ชาย
เออ
ผู้แต่เราถามหาไม่ใช่
อืม
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนั่นล่ะ
อืม
แล้วว่าไม่ใช่ย้อนออกมาไปฮื้อออกมาแล้วว่าซั่น
คือเล็งแก้ไฟ มัน
เอา
อืม
ฮ้อนก็
แล้วเว้าไปเว้ามาแล้วพอผู้ชายเลยว่าอู้
อืม
ไม่ใช่ย้อนแล้วหนังเหนียวแล้วอาบน้ำสางแล้วมันเป็นหยังดอก <laughs>
เอาเอาเอาเดี๋ยวกระช่วงกระเซ้าดอกเอาย่างอยู่นี่ย่างกันเบิ่งกันแลกกันอยู่นี่ละนะครับพี่น้อง
อาบน้ำสาง เออกันแย่งกันอยู่นี่ล่ะ
นี่ละอยู่ข้างเฮียนคนน้อยนี่ละวันผู้ใดเป็นหยังโอแม่ย้อนเอาเดี๋ยวกระช่วงกระเซ้าดอกแม่
ผู้ใด จ้า
นะครับเอาถือเถอะว่าเฮาฟาดคอไปบ่เป็นหลายกว่านี้ก็ดี่
แม นดีแล้ว
คัน
นะครับ
ขาบ่หักบ่หยังไข่อยู่
ไปอยู่พุ่นก็บ่มีพี่มีน้อง้
โอ ครับไปผมบ่มีผู้ใดไปคันคันสิ
ตรงหน้า
อยู่ทงหน้าอยู่ทงหน้าพูดไปแล้วข่อยก็บ่ไปแล้วกันยัง
ไปย่างอยู่เถียงนา โอ้ยเดี๋ยวก็หนาวข่อยก็บ่ไปเลยเออเอาไฟมาไต่นี่ละ
ไปตลอดสิเอออยู่นี่ล่ะ มื้อแลงก็สิมาดังเขาจี้จี้เลยจี้จี้คนจะจี้เขาจี้จังว่าจี้อย่างแน่ล่ะ
คันไปในบ้านกับคน
เออ
โอ้เอาเอาบ่เป็นหยังเอาซะนะคลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาถามข่าวแม่ย้อนว่าแม่นผู้ใดแถม
ตาย
อ่าน
แม่ย้อนน้องน้องอีพ่อโต้งนะครับเอา
ผู้ใดมาย่างอยู่ข้างเฮียนคนน้อยนี่ซั่นนี้เดี๋ยวนี้
อื มเอาเอาซะนะนะครับขออนุญาตพี่น้องเฮาซ้ำนี่นะครับปิดคลิปซ้ำนี่นะครับคลิปหน้าพ้อกันไหมมาถามข่าวแม่ย้อนซื้อดอกนะครับ
ค่ะ
พี่น้องนะครับอ่าสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้คู่สู้คนนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปีใหม่หลังปีใหม่ไปแล้วขอให้พี่น้องเฮาจะมีโชคมีชัยมันหมานรวยๆนะครับ
ส่งให้เศร้าให้ช่วงให้เศร้า
พี่น้องเฮานะครับเอาคลิปนี้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับ